สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ของช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคน แหมมันรู้สึกว่ามีความคิดถึงโบยบินมาจากใครบางคนไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือใคร เรามาดูกันดีกว่านะ ขออนุญาตหยิบไพ่สำรับนี้มาไว้ก่อนนะคะ ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้ ใครคิดถึงคุณ ใครรอคอยคุณอยู่นะ ใครกำลังเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของคุณ ใครกำลังเข้ามาในความรักเร็วๆนี้ในความรักที่คุณจะเจอ คุณกำลังได้เห็นหน้าใคร ได้พบเจอหน้าใคร เกิดขึ้นกับ ทุกๆคนในเร็วๆนี้ ว้าว Knight of Pentacles แล้วก็ Two of Cups สัญญาณของความคิดถึงของใครบางคนส่งมาหา ใครบางคนกำลังวางแผนเดินเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณกำลังได้รับการติดต่อจากใครบางคน การพบเจอกับใครบางคน เขาคนนั้นอยู่ไกลจากคุณ เขาคนนั้นเป็นคนที่แตกต่างจากคุณ Two of Cups พลังงานของ Soul Contract Soul Connection Twin Flame ที่เขารู้สึกถึงคุณ คิดถึงคุณ Knight of Pentacles อยู่ระหว่างทางการเดินทาง อยู่ระหว่างทางการ Connection หรือว่าการพบเจอกัน ในสถานที่ ช่วงเวลาจังหวะบางอย่างนะคะ Two of Cups เขาคิดถึงคุณอะ คุณอาจจะฝันแปลกๆในช่วงนี้หรือว่า รู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะบ่อยๆในช่วงนี้นั่นเอง Two of Cups Page of Swords เขาต้องการสื่อสารส่งข้อความพูดคุยกับคุณ Page of Swords อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณ The Chariot คนไกล อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความรัก ใครกำลังเข้ามาหาคุณ King of Wands อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความรัก Ten of Wands เห็นพลังงานความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ แล้วก็มีบางท่านอยู่ตรงนี้ที่เหมือนกับว่า เจอแล้ว แล้วเขาก็กำลังเดินทางมาพบเจอกับคุณ และเขาก็กำลังที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณ นั่นคือพลังงานแห่งดิน น้ำ ลม แล้วก็ไฟเลย Energy ของเขา King of Wands กำลังที่จะ action กับคุณ การส่งข้อความ การติดต่อ การพูดคุย ใครบางคนที่คุณไม่ได้คุยแล้วอาจจะได้รับการได้รับข้อความการติดต่อนะคะ หรือการได้พบเจอ The Chariot การได้พบเจอพบนัดกับใครบางคน คนไกล คุณกำลังได้พบเจอคนที่คุณฝันถึงคนที่คุณรอคอย พลังงานของ ดี วาย กำลังนำพาให้คุณและเขาได้มาพบเจอกัน นั่นหมายถึงคุณจะเห็น Angel Number บ่อยๆ นั่นคือสัญญาณของความรู้สึกแห่งการรอคอยใครบางคนที่กำลังแสดงตัวตนให้คุณได้เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดในเรื่องความมหัศจรรย์เกิดขึ้น เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิด เกิดสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ และ King of Wands บุคคลคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง เสน่ห์ เท่ สุภาพบุรุษ สุภาพสตรีที่มีเอกลักษณ์ มีความฉลาดเก่ง มีความสามารถ มีไฟ มีความรับผิดชอบ จริงจัง และก็มุ่งมั่นมากๆ มีความอีโก้สูงนะคะ คนไกล คนแดนไกล คนต่างชาติ หรือคนคนนี้เขาอายุมากกว่าคุณ หรือว่าไล่เลี่ยกัน และถ้าไม่ได้ติดต่อกันแล้ว หรือว่าไม่ได้คุยกันนะคะ เหมือนกับว่ามันมีหนึ่งท่านในนี้ที่ไม่ได้คุยกัน แต่ความสัมพันธ์เหมือนมันหยุดนิ่ง เขากำลังที่จะ action อะไรบางอย่าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก ว้าว Ten of Pentacles เขามองความสัมพันธ์ระยะไกลระยะยาวนะคะ กับใครบางคนที่เหมือนเจอแล้วว่าแต่เป็นพลังงานของ connection ความรักความสัมพันธ์ และคุณกำลังได้ได้เห็นการเคลื่อนไหวของเขา โดยที่เขามองภาพความสัมพันธ์แบบ long term relationship ความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีพลังในตัวเอง มีความเป็นผู้นำสูง และเป็นคนที่คิดจะทำอะไรคิดแล้วก็วางแผนเห็นภาพอนาคต แล้วก็ไม่รีบร้อนในความรักความสัมพันธ์เลย ซึ่ง ไฟ Page of Swords เกิดขึ้นการรับการติดต่อการส่งข้อความที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าบางอย่างที่คุณได้เจอแล้วใครบางคนจะหวนกลับมานั่นหมายถึงการได้ติดต่อการพูดคุยกันอีกครั้งการเข้าใจการเคลียร์อะไรบางอย่าง แต่ถ้าคุณโสดบอกเลย คุณกำลังได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่มีเสน่ห์และถูกชะตาต้องต้องตาต้องใจมาก แต่ห้ามใจร้อนนะคะ มันจะมีแรงดึงดูดมากๆ มันจะมีความรู้สึกมีเสน่ห์นะคะ มีแรงดึงดูด มีการเข้าหากันอย่างรวดเร็ว ตกหลุมรัก รักแรกพบจริงๆ แล้วก็จะต้อง control อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไว้ แล้วค่อยๆมองให้ความรู้สึกมันเติบโต แล้วก็หลักการความเป็นจริงด้วยว่าใช่หรือเปล่านะคะ เป็นมิจฉาชีพไหมนะคะ อย่าใจร้อนนะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักเรามาดูกันอีกนะคะ สัญญาณของรักแท้ Knight of Cups เกิดขึ้นนะ ไม่ธรรมดาบอกเลยว่าคุณกำลังเจอใครที่เขามีเสน่ห์ friendly มากๆเลย คุณกำลังถูกเข้ามาจู่โจมแบบโรแมนติกมากๆ บอกเลยว่า Knight of Cups ที่แสนโรแมนติกแสนหวาน พร้อมที่จะเดินตามหัวใจของตัวเอง พร้อมที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะพูด พร้อมที่จะแสดง พร้อมที่จะจับมือ take care ดูแล คือมันโรแมนติกอะความโรแมนติกที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นกับคุณ คำพูด การเจรจาอะไรแบบนี้นะ และบอกเลยค่ะว่าหลาย ๆ ท่านเจอคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในความสัมพันธ์ เจอคนที่อายุมากกว่านะคะ ร่ำรวยมีธุรกิจ มีหน้าที่การงานการเติบโตนะคะ รู้จักสร้างตัวเอง รู้จักสร้างชีวิต สร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบประสบความสำเร็จ หรือคุณอาจจะเจอใครที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ แต่เขามีความรับผิดชอบ เขารู้จักสร้างเนื้อสร้างตัว เขารู้จักที่จะทำงานเก็บเงินขยันทำงานหนักมาก ๆ เลย เพราะว่าเป็น King of Wands แล้วก็ Ten of Wands ไปสู่ Ten of Pentacles นั่นคือคุณกำลังเจอสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่เขามีความรับผิดชอบสูง ขยันทำงาน รู้เป็นผู้นำ เป็นผู้นำค่ะ King of Wands และเป็นคนที่ชอบวางแผนในอนาคต ชอบวางแผน ชอบคิด คิดเยอะ จริงจัง ความคิดสร้างสรรค์ ชอบเดินทาง ชอบออกไปสู่โลกสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ชอบพัฒนา ชอบวิเคราะห์ ชอบ คือเป็นคนที่มีความฝัน มีจินตนาการ มีแรงบันดาลใจ แล้วก็มีพลังใจมากๆ คุณกำลังเจอใครที่เข้ามาจีบคุณโดยที่คุณไม่รู้ว่าแม่ความโรแมนติกนั้นนะเวลาที่คุณย้อนกลับไปแล้วคุณจะเขิน คุณจะไม่เข้าใจกับคำว่า รุกเป็นยังไงนะคะ เขาจะรุกเข้าหาคุณ คุณจะรู้สึกว่าไม่ทันได้ตั้งตัวกับสิ่งที่เขาทำแน่นอน เพราะว่า Knight of Cups พร้อมเดินเกมความรักความสัมพันธ์แบบที่คุณไม่รู้ตัว บอกได้เลยนะคะ จะมีคนเข้ามาจีบคุณ จะมีคนเข้ามาหาคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักอีก สวยงามจังเลยนะคะทุกคน Ace of Swords ว้าว คุณกำลังได้เจอความรัก รักที่ใช่ คุณกำลัง ว้าว Queen of Pentacles เกิดขึ้น คุณรู้ไหมว่า The Tower เกิดขึ้นขึ้นคู่กับเอ่อขึ้นคู่กับ Ace of Cups เกิดขึ้นค่ะ เรื่องราวไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การปรากฏความมหัศจรรย์ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Ace of Swords คุณกำลังเจอรักที่ใช่ คุณกำลังเจอใครที่เข้ามานัดเดทกับคุณ คุณกำลังได้เจอใครที่เขาแสนดีมีเสน่ห์ พร้อมที่จะทุ่มเทดูแลคุณ พร้อมที่จะ support คุณทั้งตัวและหัวใจ เพราะว่าพลังงานของคุณคือสัญญาณของความมีเสน่ห์ คุณมีเสน่ห์เขาก็มีเสน่ห์ Queen of Pentacles จงมั่นใจในเสน่ห์ของคุณ ความเป็นตัวตนของคุณ ความดื้อของคุณ ความ ความมีเสน่ห์ของคุณ ความเก่งของคุณ ความสามารถของคุณ และความฝันของคุณ ไอเดียของคุณทุกอย่างเลยจริงๆ ตอบโจทย์เขาคนนี้ว่าเขาอยากเข้าหาคุณแบบจริงจังและชัดเจนมาก ต้องการที่จะชัดเจนกับคุณ ต้องการที่จะเดินหน้ารุกความสัมพันธ์กับคุณ การติดต่อการพูดคุยอะไรที่มันรวดเร็วมากๆเลย คุณอาจจะแบบเซอร์ไพรส์ คุณอาจจะแบบอยู่ๆก็ได้รับการ commitment หรือว่าอยู่ๆก็ได้นัดเจอนัดเดท หรือว่าอาจจะแบบ match กันในโลกของแอปหาคู่แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่า The Tower เกิดขึ้น The Emperor ด้านหลัง คุณจะถูก action อย่างไม่ทันได้ตั้งตัว The Emperor ว้าว King of Cups Divine ว้าว หลาย ๆ ท่านคุณกำลังที่จะถูกขอแต่งงานเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานมั่นหมายนะ นี่คือ The World หรือว่าคุณกำลังถูก offer ในการเดินทางเดินทางไกล หรือว่าการเยี่ยมเยียนนะคะ ครอบครัวเดินทางไกลต่างประเทศไปอยู่กับเขา หรือว่าไปเขาเรียกว่าขยับอีก step หนึ่งของชีวิต หรือว่าคุณกำลังได้ offer เซอร์ไพรส์ของขวัญ พ่อม่ายแม่ม่ายต่างชาติคนนี้ แล้วก็เป็นพลังงานของ Divine Masculine ด้วยที่กำลังเข้ามา take action คุณ สวยงามมาก ๆ เลย แล้วก็ Ace of Cups เกิดขึ้นเนื้อคู่ของคุณกำลังมา Rebirth และขอบอกว่าบางท่านในที่นี้อะไรบางอย่างกำลังจะเริ่มต้นใหม่กำลังเริ่มต้นใหม่ค่ะ เพราะว่า Rebirth เกิดขึ้นนั่นคือใครบางคนที่คุณเจอแล้วอะค่ะจะหวนกลับมา เขาดูคุณอยู่ เขาคิดถึงคุณ เขากำลัง action อะไรบางสิ่งบางอย่าง Page of Wands เกิดขึ้น และถ้าเกิดรู้สึกว่าคุณกำลังจบความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างแล้วก็เริ่มต้นใหม่ คุณกำลังได้เจอความรักแท้ความรักที่ดี และถ้าใครรู้สึกว่าเขาอะไรบางอย่างที่มันเป็น rebirth เกิดขึ้นเพราะมันเป็น The Death นั่นหมายถึงว่าเขาดูคุณอยู่ คนที่เหมือนกับกำลังจะกลับมาหาคุณ เขาดูคุณเขาเขากำลังสนใจในตัวตนของคุณ เขากำลังหาวิธีจะเข้าหาคุณ เขากำลังที่จะเรียนรู้คุณ เขากำลังที่จะพยายามที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณ เพราะเขารู้ใจว่าเขาว่าคุณคือหัวใจของเขาคือความรักของเขา ว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา คือรักแท้ของเขา สวยงามมากค่ะ นี่คือ นี่คือความรัก นี่คือคุณค่าของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่น่าเชื่อ สวยงามมากเลย เป็น เป็นสัญญาณของความรู้สึกของใครบางคนตอนนี้ที่เขารู้สึกคิดถึงแล้วก็รักคุณ รักแรกพบ รักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น และหลาย ๆ ท่านใครบางคนจะหวนกลับมา มันถึงเวลา Divine Timing ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำพามาพบเจอกัน เพราะว่า Rebirth แล้วก็ความรักครั้งใหม่ การกำเนิดเกิดใหม่ของความรัก แล้วก็การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ของใครบางคนที่เป็นเหมือนกับคามาก่อนหน้านี้นะคะ Karma หมายถึงอะไรบางอย่างก่อนอันนี้ที่ไม่เข้าใจกัน ดื้อดึงใส่กัน เพราะว่า ดี วาย เพราะว่า masculine กับ feminine บางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้บางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะหวนกลับมา ให้คุณได้ตัดสินใจ ทีนี้มาขอ romance สำหรับนี้ค่ะ ขอ romance ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ Worth waiting for มันคุ้มค่ากับการรอคอย Divine timing is at work on your love life Children Divine กำลังนำความรักครั้งนี้มาให้กับคุณ ความรักที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ Children ค่ะ ความรักของคุณ effect ด้วย Effect by Children นั่นหมายถึงว่า คุณและเขาจะแบบเหมือนเหมือนเด็กน้อย เหมือน เหมือนเป็นความรักสดใส ความรักใสๆ เด็กๆที่ต่างคนต่างกลัวความเสียใจ ต่างคนต่างไม่ไม่แสดงความ ไม่รู้จะแสดงความสัมพันธ์ความรู้สึกกันยังไง เพราะว่าด้วยพลังงานแรงดึงดูด เพราะว่าด้วยพลังงานของบางอย่างที่มีอดีตที่เจ็บปวดและเสียใจ trust จงเชื่อในสถานการณ์ที่คุณกำลังเจอต่อไปนี้ เพราะว่ากำลังทำให้คุณได้ พบเจอรักแท้ของคุณ Calling in your soulmate เป็นคนที่คุณอธิษฐาน เป็นคนที่คุณขอ สวยงามมาก ขอ romance สำหรับนี้ค่ะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว ทุกคน True Love เกิดขึ้น True Love เอ่อขออภัย True Love หล่น This is the romance of a lifetime หล่นออกมา เพราะว่าหยิบไปเมื่อกี้นี่คือรักแท้ของคุณ ที่ส่งสัญญาณมาให้กับคุณ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ คุณกำลังได้เจอรักแท้นะ คู่แท้ที่เกินคาดฝันบอกได้เลยค่ะ Alone time attraction คือคุณดึงดูดความรักครั้งนี้เข้ามา passion ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มีทั้ง passion แรงดึงดูดความเสน่หา ความโรแมนติกที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ together แล้วก็ you deserve in love ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ be aware นะคะ Highway ขออนุญาตเก็บไพ่นะ ประตูเปิดแล้วค่ะ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเป็น คุณจะได้ใช้เวลากับคนนั้นของเขาของคุณ มันเป็นบางอย่างที่จงหาเวลาให้กับตัวเอง แรงดึงดูดของคุณ เวลาที่คุณมีความสุข เวลาที่คุณเป็นตัวของตัวเอง เวลาที่คุณอิสรภาพ คุณจะได้สัมผัสกับความรักลึกซึ้งของรักแท้ทางจิตวิญญาณ เพราะว่าเป็นเรื่องของ divine timing คุณและเขาจะได้กลับมา ได้สัมผัสกับความความรักความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายแต่โรแมนติกมากๆ จริงๆ มันเหมือนกับว่าไม่หวือหวาแต่มั่นคง แล้วก็คุณน่ารักมาก คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดี แล้วก็อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ มองความเป็นจริง ความเป็นจริงในตัวตนของคุณ และความเป็นจริงในตัวตนของเขา แล้วคุณจะได้เคลียร์รู้ว่าคุณและเขาใช่ของกันและกันจริงๆหรือเปล่า ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ Abundance สวยงามมาก สวยงามมากๆที่สุดเลย เพราะว่า Open your heart to receive the abundant love the universe the universe has to offer you นะคะ จักรวาลนำความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มาให้กับคุณ สู่ความ abundance ความอุดมสมบูรณ์ความสุขในชีวิต เพราะว่า Ten of Pentacles เกิดขึ้นนะ เห็นไหม ความความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของความรักค่ะ คำว่าครอบครัว ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏ ความรักทำให้เราตาบอดได้นะคะ เพราะฉะนั้นจงเป็นตัวของตัวเอง อย่าที่จะข้ามสเต็ปหรือว่า เราต้องไม่เข้าข้างตัวเอง เราต้องมองหลักการและความเป็นจริงใช้ความรู้สึกในการบ่มเพาะ The Star จงมีความหวังในความรักครั้งนี้ Heartbreak Surprise Surprise บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าใครบางคนกำลังวางแผนเข้ามาในชีวิตของคุณ Heartbreak ความรักความเสียใจจะถูกคิว ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เราเข้มแข็ง ทำให้เราได้พบเจอพบรักกับคนที่ดีกว่า ความรักครั้งนี้ คือสิ่งที่รู้สึกตอนนี้คือใครบางคนกำลังขยับเข้ามาหาคุณ แล้วมันจะมีเรื่องราวของการเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น อะไรที่เป็น The Death เกิดขึ้น มันจะเหมือนกับว่าได้คิว ได้กลับมาเพื่อขยับสถานะความสัมพันธ์ และไพ่ต้องการสื่อให้คุณเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาครั้งนี้ การเจอกันครั้งนี้ มันจะเป็นในเรื่องของการที่คุณเป็นตัวของตัวเอง เขาเป็นตัวของตัวเอง แล้วดูว่าความเป็นจริงนะคะ reality ว่ามันจะใช่อย่างที่อย่างที่คุณรู้สึกไหม และคุณและเขาจะได้พิสูจน์กับความจริงบางอย่างของความรักที่เรากำลังที่จะเดินหน้าไปสู่ความจริง แล้วก็ความความสุขในอนาคต ความอุดมสมบูรณ์ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น สวยงามมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก สวัสดีค่ะ